ของอยู่นั่นเด้อเฝ้าของ
สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับ ช่วงก่อนเที่ยงวันนี้นะครับนะมี FC หลั่งไหลมาไม่ขาดสายเลยนะฮะ
ครับผมยินดีต้อนรับช่องโกโก้ไลท์นะ
เนาะ
มี FC มานะครับ
มาจากสายนอน
FC
นะแม่น้องมาต่อยจอดรถแล้วนะตอนนี้นะฮะ โอ้โห
ใส่เสื้อ มา
นะ โอ้เสื้อพญานาค คำชะโนดนะฮะ
ใส่แบบ
นะ ขออนุญาตถ่ายด้วยครับเด้อ
จ้า
โอ้ใส่เสื้อคำชะโนดสวยจังเลยนะครับโอ้โห
โอ้มีไฟอยู่ค่ะแม่
ลายนี้ น่าใส่นะครับ น่าจะเป็นลายใหม่ด้วย
ครับ FC
ผมไปล่าสุดผมไม่เห็นลายนี้นะ
ผมต้องไปแล้วล่ะครับ เพราะอยู่ไกล
นะ
แม่เอาถูกจักดอกคะ
เอาจักดอก
เก้าครับ
เอาจ้ะ
9 ดอกครับผม คนละ9ครับ
เอาเลยค่ะ
เราก็มีจุดบริการนะครับนี่นะครับจุดธูปจุดเทียนนะครับฟรีนะครับสำหรับ
เอาใหม่
FC นักท่องเที่ยวนะฮะ
จ้า
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ
อันนี้ประจำ ติดตามตลอด
เพราะว่า ครับผม
จ้าติดตามลุงพล
ค่ะมีอยู่ค่ะมีไฟอยู่
มา
บอก
อ๋อ
อันบ้านเพื่อนหุ่นก็ไปนะ
ขอไปมาแล้วบ่ครับ
ครับ
ก็กอกับไปแม่
จ้า ไปอันแต่สมัยเฮือนเพิ่นยังอันห้องน้ำเพิ่นยังแอมอัน
แม่ไปถ่ายรูปน้ำเพิ่นอยู่
นั่นอยู่
เกิดจริงอะไปตั้งแต่สมัยบ้านลุงยังไม่มี
จ้า
ขอนไม้นั่นก็ไปขูดเอาเลข
ฝาเนาะ
นี่นะครับเนี่ยยัง
อยู่ขอน
ไปขูดเอาเลขอยู่บ่พ่อ
ไปขูดเอาอยู่ป่ากล้วยพุ่นน่ะ
ถือว่า
มาตะกี้อยู่ข้างเฮือนเพิ่นอยู่ในป่ากล้วยเนาะ
พาขูดตั้งแต่อัน ขอนไม้อยู่ป่ากล้วยหนูก็ลงไปขูดคือกัน
ตอนนั้นเพิ่นกำลังถมดินซักนี่อยู่
<laughs>
ค่ะแม่น
ครับ
ไปได้ไกลปะน่ะคุณยายยังไป
ค่ะ
ย้ายมาจากไส
อำเภอบ้านม่วง
อ๋ออยู่บ้านม่วง
FC มาจากอำเภอบ้านม่วงนะครับ
ติดตามตลอดก็เลยพ่อเพิ่นเลยอยากมา
ค่ะ
ไปมาตั้งแต่
จ้าลุงมาแล้ว นู่นไง
ไปถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูป
จ่าเอ็มก็มาแล้ว
ว่างก้อนนี่ติดตามมันอยู่เพิ่นติดตาม
พ่อ ไปเลย โอ้ยหมวกก็อยู่ในรถมาแบกเลย
ก่อนย่างมาแบบมืด
พอจะใส่หมวกก็ครึ้มๆพอไม่ใส่ก็แดดนะคะ
อยู่แต่ใดของบ้านพ่อนะ
อยู่ออกไปทั้ง
อยู่บ้านดงห้วยเปื่อยจ้ะ
ว่าคนข้ามหมดแล้วก็ไม่นั่งคนข้าม
แม่ไปคำชะโนดมาแล้วบอกคะนี่
จ้าไปโอ๊ยไปเจอหลายมือไปหลายเกี่ยวแล้ว
รับตำรวจไปรู้ ประจำครับตำรวจ
มันใกล้นะครับเนาะใกล้อยู่
เพราะว่ามีมือใด
จ้าใกล้
เป็นออกพรรษาเป็นเขาวันเทศกาลไปโลกครับ
ผมมักเสือ
ใส่เสื้อคำชะโนดเบิด
เสืองามเนาะแม่เนาะ
ผมต้องไปหาซื้อดิ
ทุกคน
เสื้อสวยครับ
จ้า
เห็นแล้วนี่นะครับ
เตางอยก็ไปบ่พ่อ
ไป
เดี๋ยวจะได้ไปอยู่นะฮะแอดอดิศรกันทุกที่ก็นะฮะ
พ่อไป
เดียว ไปแสวงบุญ
ไปแสวงบุญ
ไปไหนมีไปวัดไหนไป
โอ้ลืมถามแม่แม่ไปอันลูกค้อนใหม่บ้านลุงตอนนั้นแม่มีโชคบ่ค่ะ
บ่ได้อันนี้ฝุ่นพ่อฝุ่น
พ่อได้บ่
อืม
โอ้ยพ่อคือหมานแต่วันนี้
โอ้
บ่ได้หลายบ่กล้าอันนี้หลายคือข้าเจ้า
จ้า
ได้พ่อได้อันนี้นี่ล่ะ
พ่อได้เว้าน้ำเพิ่นเนาะแม่เนาะ
จ้า ไปแต่ได้บาท
จ้าโชคดีค่ะแม่ครับรถปลอดภัย
จ้า
ไป
ค่ะ
จ้า
ขึ้นเรือนี่เราไปเรื่องโทรศัพท์หลาย
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไปคุณเลือกคำตอบนะครับ
จ้า
มาเลย
ครับก็เสร็จแล้วนะฮะ FC มานะครับ แวะมาเยี่ยมมาเยียนนะครับ
มือป้อนกับมาบ่
นะ
มาดูที่ไหน ฝนตกกับมา เมื่อฝนตกคนพ่อนอยู่นี่ก็มา
สอนไปลงมาแล้ว
ครับผมอ่ะตอนนี้ลุงพลก็มาแล้วนะฮะ FC นะฮะ ไป เดี๋ยวเรา
คนที่น้ำพอดีเลยโอ้ เกิดไม่ทัน
เห็นขนของมานะครับเนาะ
ตอนนี้สายเรื่องเป็นพระสุโขเป็นเรื่อง
ครับสมัยพระท่านเอาขึ้นมาคือ
ตอนนี้ว่าต้องถึงมันยุบปากกล้วย
สมัยนั้นยังอยู่ปากกล้วย
สมัยไปสมัยแต่ของหน้าเพิ่นยังเอาอัน
นี่ลุงก็มีของมาเต็มรถเลยนะคะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ
วันนี้ก็นี่ครับร้านชากาแฟเนาะ มาขายนะครับ FC ก็ได้ดื่มน้ำเย็นๆนะฮะ ก็จะไกลหน่อยนะครับ วันนี้แอดไม่ได้เอารถไฟฟ้าลงมานะฮะ ก็ภาพบรรยากาศนะฮะหลังจากที่ FC มาเนาะ ให้ลุงขนอะไรมานะครับทุกท่าน ล่าสุดนะครับตอนนี้นะครับนะ คุณลุงพลมาแล้วนะครับนะฮะ เอาอะไรมาครับผม
บอกว่าไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นหรอก
เพียบเลย
ไม่เซอร์ไพรส์เลยแบบนี้
เดี๋ยวตั้งขาตั้งก่อนนะครับ
ใช่แล้วพูดบอก FC ไปแล้วก็เลยต้อง
เพียบเลยนะฮะเอาอะไรมานะครับ
วันใจ
ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปช่วยคุณลุงก่อนนะครับทุกท่านนะ ทำนะครับเทปูนนะครับ ตรงบริเวณบ้านพี่แอนนะฮะนะ
เดี๋ยวพี่ไปเอาขาตั้งกล้องนะ
จะทำการเทปูนนะครับ
ที่เอาเสียมกับจอบมาด้วยนะ อินทผลัมออกถ้าไม่งั้นจะโดนแบบ
<laughs>
แปดยัง ผมเหรอครับ นะ